สวยต้องน้อง ยูฮู อ้าวเรื่องอุ๊ยโหกระโดดอ้ว โหตึงได้อยู่ได้อยู่ หยอจะเออ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อู้เฮือกระโดดไว้ ครับโอ้โหกูลงลาวะ <laughs> คนตกนรกนะนี่คนดูเอ้ยเอ้ย โจ what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม World of Runner นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่าแนววิ่งนะครับเออเหมือนกับตัวเกม Trail Runner เลยนะท่านผู้ชมนะเอาเว้ยเอาเว้ยมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับโค้ชทรีโคตรอันตรายคนดูนี่มานะครับเอาว่ะอันนี้มันแบบทีมนี่ว่าไป ปั๊บอุ้ย โดดโดดเอ้าโหย อุ้ยจะเฮ้ยทำไมมันกระโดดไม่ผ่านวะ เออ เออโอ้โหเป็นเกมแบบมันแนว Trail Runner เลยนะคนดูนะโอ้โหทำไมมันกระโดดไม่ผ่านวะเฮ้ย ฟับฟับเออ เออ <laughs> เป็นยากอยู่นะคนดูเกมนี้นะครับเป็นแนวคล้ายๆกับ Trail Runner เลยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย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 ผ่านหมดเลยโคตรตึง เอาว่าเอาว่าตึงจัดจำ Trail Runner ได้ไหมคนดูนะครับตอนนี้มันเปิดบนมือถือแล้วนะเป็น World Runner แทนนะอ้ว แต่ก่อนโคตรมันอ่ะโคตรชอบอ่ะเกมนี้หนีเปิดเกราะป้องกันก่อนสวยนั่นแหละเพื่อน หยออื้ออื้อหยออื้อ โคตรตึง สวยเกมนี้ใช้ item ได้ด้วยนะนี่มีระบบ item อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะก็เปิดให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android ไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว boost ครับ boost เอาเลยเอาเรื่องอุ๊ย กระโดดก่อนอุ๊ยทำไมมันไม่กระโดดให้วะเฮ้ย หยอไปลุย หนึ่งส่วนสี่ไม้ครับคนดูเฮ้อ เฮ้ยเอา
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
ดิ โคตรมันนะคนดู กินพริกกินพริก อีกบูทครับสวยเฮ้ยเอาเกมดิ้ง What the heck มันเป็นอะไรในเซิร์ฟนี่ เซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรฮือ อ้าว อะไรอ่ะ กดเล่นใหม่ดิคนดู เซิร์ฟมันเป็นอะไรวะ <laughs> อ่ะแล้วเราไปเข้าห้องอื่นเล่นกันดูนะครับ นี่มันก็จะระบบเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้แบบคนมันเข้ามาเล่นเยอะนะคนดูนะระบบมันก็จะรวนๆหน่อย มาเลยจับมาเลยจับ Come on it's baby เมื่อกี้นี้มันเด้งไงเซิร์ฟมันไม่ค่อยนั่นนะท่านผู้ชมนะไปเตรียมตัว เออ อุ้ย อุ้ย กระโดดครับสวย นี่ Tales Runner โนตึง มีหลายด่านอยู่นะคนดูนะอุ้ย ผมว่าระบบมันต้องพัฒนาเพิ่มอ่ะมันกระโดดไม่ค่อยแม่นเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย มาจุดนี้ครับทำไมเราโผล่คนเดียวเลยวะ เออ ยาฮู นี่เราผ่านได้ชิวอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เด้งครับสวย เฮ้ยเออฮึบเออโอ้โห บ้ากะ กระโดดครับเออ มันมันเล่นยากจังเลย <laughs> สมัยเล่น Tales Runner ก็ประมาณนี้แหละนะคนดูนะ นี่นี่เขา step เขา step เออ เออ โอ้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  เฮ้ย เฮ้ย เออได้อยู่ได้อยู่คนดู เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ชิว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 ไปครับอือพีระมิดพีระมิดอันนี้ด่านพีระมิดนะท่านผู้ชมนะ ติดบูทครับสวย วิ่งครับไวๆจ้ำๆเออ ไวๆจ้ำๆจ้ำๆไวๆ สวยสวย อย่าเออโอ้โหโดนทิ่มตีนนะครับอุปกรณ์ อย่า ไป let's go อ้าวเรื่องจะจะเออ เออ สวย ตรงนี้วิ่งเลยนะครับอันนี้ ไว้ได้อยู่นะคนดูเกมนี้ แข่งทักษะทักษะ โอเคมันวิ่งกี่รอบวะ อู้เนี่ยระบบมันผมว่ามันต้องพัฒนาเพิ่มในเรื่องแบบสิ่งกีดขวางเนี่ยมันยังไม่ค่อยกระโดดมันยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ กระโดดได้สองชั้นนะ double step นี่เห็นไหม มันไม่ควรโดนเมื่อกี้มันก็ยังโดนนี่เห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ย ปะโถเอ้ย ต้องกดวิ่งด้วยนะครับคนดูมันถึงจะไปได้นะ double step โนตรึงนี่หว่า ไปจ้าเอออ้าวเรื่องโอเคอุ้ย นี่เปิดครับนี่เปิดเปิดโหมดป้องกันได้ด้วยนะเกมนี้ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บเฮ้ยโคตรตึง น่าจะแข่งสองรอบนะคนดูผมว่า เอาดิเอาดิ เออ เออ โอ้ยโอ้โหโดนรัวๆโพด เออ เออ เล่นยากอยู่นะคนดู ต้องใช้ฝีมือเว้ยคนดูเกมนี้ เออ ทำไมเป็นอย่างงี้ อ้าวเรื่องอาชับอาชับ โอ้ เจ็บตีน ได้อยู่ได้อยู่ไปไปลุยลุย ปั๊บนี่ ด่านทะเลทรายนะคนดูมันมีให้เล่นสามด่านนะโดยประมาณนะครับ ว้าวเนี่ยเซิร์ฟมันกระลัวเนี่ยเซิร์ฟมันชอบแตกนะคนดูนะ เออ ไปเดี๋ยวดูตัวละครนะสามารถสลับตัวละครตัวละครมีให้เลือกเล่นเยอะอยู่นะคนดูนี่เห็นไหมแต่ผมเลือกตัวอื่นมาแล้วนะครับนี่เราสามารถปลดล็อกตัวละครได้นะมีดูความเร็วแต่งตรงแต่งตัวอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับนี่ความเร็วอะไรพวกนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวดูดิความแรงความพุ่งเมื่อกี้นี่ความเร็ว นี่ก็โหดอยู่นะเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ นี่ชื่อมินโฮซะด้วย ชื่อยังกระดารา อัพของก่อนละการดูที่กระเป๋า ดูที่ใส่อะไรได้บ้าง อ๋อนี่ไงใส่ชุดได้นี่ชุดนักรบ อ๋อมันเป็นชุด ใส่ได้หรือเปล่าวะมันเป็นของเราไหมเนี่ย ทำไมเราเปลี่ยนไม่ได้วะ ในสังคมนี่รางวัลนะครับรับรางวัลนี่เราเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับมีระบบแบบไต่เลเวลเลเวล reward อะไรพวกนี้ด้วยนี่แต่เกมมันเล่นนะมัน มันยังเล่นไม่ได้เลยเล่นปุ๊บแล้วมันก็รุดอย่างนี้เรื่อยๆนะคุณดูนะ อันนี้ไปแข่งแบบปกติเอานะครับ อ๋อเต็มเต็ม ไป ไปลองดูห้องอื่นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่มาแล้วต้องกดพร้อมด้วยนะคนดู มาแล้วกดพร้อมด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเราพร้อมหรือยังนะครับนี่เราก็รอดู คนอื่นนะครับ โอเค very good
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
ดูในนี้เป็นล็อบบี้นะไปโอ้โหไอ้นี่รีบกดเลย อ้าวเรื่องจัดผมกลัวไม่ได้เล่นนะครับท่านผู้ชม โตกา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 ตัวชีไปโตโตปูสามตึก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 มาเว้ย อ้าวไปตอนไหนแล้ววะ เออเซิร์ฟโคตรแตกกับคนดูผมบอกเลยเกมนี้ run ได้ร้อยยี่สิบเฟรมเลยนะคนดูนะ ปั๊บกระโดดไปแล้ว double สอง step สวย วู้ฮู้ เออกู <laughs> กูล้มได้ไงวะ อย่า โดดหนึ่งสองสวยอย่าอย่าโคตรตึงอย่า หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสวยวู้ฮู้ อ้าวเหลืองจัดอุ้ยจ้ะโหไม่มีเหยียบครับบอกเลย ว้า ไม่มีใครเอาพี่ลงได้นอกจากลิฟต์ สวย สวยอุ้ยจะเฮ้อ โอ้ด่านนี้ก็ง่ายแล้วมันแข่งกี่รอบวะสามรอบนะผมที่หนึ่งแน่นอนเฮ้ยทำไมเราอยู่ที่สี่ล่ะ งงนะ งงเป็นไปได้ยังไงเออ <laughs> ล้มนี่เนี่ยเปิดเปิดโหมดฝ่าพลัง ติดบูสสวย สวย หนึ่ง เออโอ้ยโอ้โหล้ม เนี่ยถ้าแบบถ้ามันเร่งเนี่ยมันเร่งไม่ค่อยขึ้นนะท่านผู้ชมนะ Yeah come on baby เฮ้ย in match กี่รอบวะเนี่ยแข่งกี่รอบวะเนี่ย What the heck เออโอ้โหล้มรัวๆเรียบร้อยแพ้ อ้าวทำไมมันหนึ่งนานแท้ เซิร์ฟมันแตกนะตอนนี้คนดูคนมันเข้ามา test เยอะโพดลังไหล <laughs> กูล่วงเลย คนมันเข้ามา test เยอะนะครับคนดูนะเซิร์ฟมันเลยแตกนะครับ โตกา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 ตรวยเชไปโตโตรปูซา เซิร์ฟแม่งอย่างอย่างเน่าอ่ะบอกเลย เซิร์ฟเน่าจริงตอนนี้คนเข้ามาเล่นเยอะนะครับ เนี่ย นี่โหลดออกนอก map ยังโหลดไม่ได้เลยนะคนดูนะอันนี้ โอเคคนดูตอนนี้ก็รอนะครับรอผู้เล่นคนอื่นกดนะอันนี้เป็นด่านนะเอาอะไรกันนี่มันมีบางคนไม่ชอบกดมันเป็นบ้าอะไรเนี่ยเข้าเกมมันต้องกดนะครับเพื่อนให้มันเป็น ready เนี่ยกดฝั่งด้านล่างขวาเนี่ย เอ๊ กดดิจับ เนี่ยมันมีคนไม่กดนะคนดูรอนะครับทีนี้เราก็รอต่อไป มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อ้าวเหลืองว่ะ มา ลุย วู้ เอาได้หนึ่งสองอ่ะ อันนี้ผมเล่นแบบทีมนะอุ้ยโอ้โห อ๋อไม่ใช่แบบทีมแบบเดี่ยวนี่ว่าคนดูถ้าสีแดงนี่เป็นผู้หญิงถ้าสีน้ำเงินนี่เป็นผู้ชายนะตัวผู้ชายนะ สวยได้อยู่อุ้ย ไปจับไปจับเราอยู่ที่สามนะเซิร์ฟเริ่มเริ่มนิ่งนะเซิร์ฟเริ่มนิ่งนะ เออพุ่งยาวๆ <laughs> หลบได้หมดเลยเมื่อกี้นี่เออ โหตรึงยูฮู เฮ้ยเอาดิทีเดียวทีเดียวโอ้โหโคตรช่ำเอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู นี่ โอ้ถ้าตกลาวาก็ร่วงเหมือนกันนี่หว่า อุ้ย นี่ไอ้ลาวานี่ก็ยากอยู่นะคนดูนะผมบอกให้ต้องใช้ skill ต้องใช้ step เรา สวยมีระบบ item ด้วยนะนี่ อ๋อติด boost ติด boost ชนชนชนให้หมด ชลบุรี เอฟ ซี ไปลุย เออเออโดนทิ่มตีน หนามที่ทิ่มแทง ไม่เท่ากับแมลงที่ทิ่มใจ เย้ โอ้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  ไปลุยลุยลุยได้อยู่คนดูได้อยู่ แต่เซิร์ฟมัน ping ไปหน่อยนะคนดูเซิร์ฟมันไม่ค่อยเสถียรแต่เพราะผมว่ามันเป็นเกมที่แบบ ทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนเลยอ่ะ เป็นเป็นเป็นเกมที่ต้องใช้ฝีมือนะสมัยก่อนเล่นน่ะเกมเนี่ย ก็เหมือน Roblox วิ่งผ่านด่านในทุกวันนี้แหละ ไอ้แต่เด็กน้อย Roblox มันไม่รู้จัก Tales Runner หรอกแต่ก่อนน่ะ เพราะมันยังเกิดไม่ทันตอนนั้นมันยังเป็นเด็กอนุบาลเด็กวุ้นอยู่เลย เอ้ยแต่ก่อนสมัยพี่เล่นนี่อยู่มสองมสามอ่ะ สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ ปิ้ว วัว กลับบ้านมาต้องเล่นแต่ Tales Runner อย่า สวยต้องน้อง ยูฮู อ้าวเรื่องอุ๊ยโหกระโดดอ้ว โขตรึงได้อยู่ได้อยู่ อย่าจะเออ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อู้เฮือกระโดดไว้ ปั๊บโอ้โหกูลงลาวะ <laughs> คนตกนรกนะนี่คนดูเอ้ยเอ้ย step ดีอยู่ step ดีอยู่ สวยครับพี่โอ้มีโล่แล้วก็ป้องกันอ่ะ ช่วยอะไรได้เมื่อกี้นี่โล่ <laughs> กูจะรู้ว่า วิ่งวิ่งวิ่งอย่าเอื้อโอ้โหโดนทุบหัว ไปจ้า โคเติงโคเติงชับชับโดดหน่อย ครับโอ้โหโดดหลบครับ ขวากหนามขวากหนาม วิมานหนาม เหรอ skill มาแล้วครับสวยเก็บ item นะ ยูฮู เย้อันนี้กด boost ได้ด้วยนะฝั่งซ้ายจะเป็น boost รองเท้านะครับทำให้มันวิ่งไวขึ้นนะ สวยแข่งสามรอบปะนี่ เอาเว้ยเอาเว้ยหยอ เฮ้ยมันมีวิ่งด้านบนได้ด้วยนี่หว่า เอาว่ะเออ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม World of Runner นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง วู้ฮู้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย